สวัสดีครับ วันนี้ผอ.จะมาแสดงความยินดีกับนักกีฬาสแต็กชิงแชมป์โลก ที่ได้รับรางวัลในการแข่งขัน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแข่งขันสแต็กชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ ทางสมาคมได้ส่งนักกีฬาสแต็กจำนวน 10 คนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์ ในรายการ World Sport Stacking Championship 2023 ปรากฏว่าโรงเรียนวัดท่าเกวียนสามารถกวาดรางวัล ได้ 5 รางวัล ได้แก่ ประเภท Team Time 363 ประเภท Head to Head Cycle 363 Individual 6U Individual 8U และรุ่น Double Cycle 10U ในครั้งนี้ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนให้กับสำนักงานเขตให้กับสพฐ.และก็ประเทศชาติถือว่า เป็น ผลมาจากการที่ ผู้ฝึกสอน นักเรียน และผู้ปกครอง ร่วมด้วยช่วยกันส่งผลให้เกิดประสบความสำเร็จในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้ เกิดผลงานดีๆแบบนี้ ขอให้มุ่งมั่นฝึกฝนตั้งใจ และก็ ทางโรงเรียนจะสนับสนุน ในการเดินทางในรายจ่ายต่างๆในการแข่งขันครั้งต่อๆไป ขอขอบคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ